พระอาจารย์คีรี พระอาจารย์หนุ่มซึ่งออกธุดงค์ไปมาแล้วทั่วสารทิศ จุดหมายสุดท้ายของท่านก็คือผืนป่าทางภาคเหนือ เมื่อท่านได้เดินเท้าธุดงค์เข้าไปจนถึงกลางป่าลึก ดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยมากับหลวงตาเมื่อครั้งยังเป็นสามเณรน้อย และหลวงตาท่านได้มรณภาพจากไปเมื่อหลายปีก่อน หมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางแมกไม้และขุนเขา ห่างไกลจากผู้คนภายนอกครั้งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หมู่บ้านที่เคยพบเห็นกลับกลายเป็นบ้านร้าง เหลือให้เห็นเพียงซากปรักหักพัง ไม่มีแม้แต่เงาของชาวบ้านหลงเหลือ แต่พระอาจารย์หนุ่มกลับสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งความตายที่คละคลุ้งไปทั่วบริเวณ แม้ว่ามันจะมีความเงียบที่ปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่า แต่พระอาจารย์คีรีท่านก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างที่กำลังจับจ้องมองท่านอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เหยียบย่ำเข้ามาจนถึงผืนป่าแห่งนี้ ท่านไม่สนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ตั้งจิตอธิษฐานปักกฎอยู่ที่ชายป่าใกล้หมู่บ้านนั่นเอง ในช่วงเวลากลางวัน ทุกอย่างก็ดูสงบเงียบราบรื่นดี แต่เมื่อตกตอนพลบค่ำเท่านั้น ทุกสรรพสัตว์กลับพากันเงียบหายไปจนหมด ความวังเวงปกคลุมไปทั่วบริเวณราวกับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะหยุดนิ่งรอบางสิ่งบางอย่างที่จะปรากฏตัวออกมา ขณะที่ดวงจิตของพระอาจารย์คีรีเข้าสมาธิ ดำดิ่งลงสู่ญาณเบื้องลึก จิตที่บริสุทธิ์แข็งกล้าของท่านก็แยกออกจากกายเนื้อ และรับรู้ได้ถึงร่างของเงาชายชราในชุดพ่อใหญ่บ้านที่กำลังเดินวนเวียนอยู่รอบๆบริเวณป่าแถบนั้น แววตาของชายชราผู้นั้นแฝงไปด้วยความดุดันและผิดมนุษย์มนาพร้อมกับพลังอาคมดำมืดที่แผ่ซ่านไปทั่วกาย พระอาจารย์คีรีท่านพอจะจำได้ว่าเป็นพ่อใหญ่บ้านที่เคยรู้จัก บัดนี้หาใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว แต่ค่ำคืนนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น หรือไม่มันก็อาจจะหาจังหวะเหมาะที่จะจัดการกับพระอาจารย์หนุ่ม พอรุ่งเช้าพระอาจารย์คีรีก็ตัดสินใจเดินสำรวจไปตามผืนป่ารอบๆหมู่บ้านที่รกร้าง และตามเสาบ้านเรือนก็มีรอยกรงเล็บของเสือฉีกกระชาก ภายในก็ยังมองเห็นเศษซากโครงกระดูก ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในเรือนที่พังลงมาทับ ผืนป่าบริเวณรอบๆหมู่บ้าน ก็พบเศษซากโครงกระดูกของมนุษย์ กระจัดกระจายดูให้รู้ว่าเป็นหลักฐานของโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้น และในซากของบ้านหลังหนึ่ง พระอาจารย์พบกับคัมภีร์เก่าแก่โบราณ ซึ่งเขียนไว้ด้วยอักขระของโบราณ บันทึกถึงเรื่องเสือสมิง และพิธีกรรมไสยดำที่สามารถทำให้ผู้ที่ฝึกฝนกลายเป็นเสือสมิงได้โดยสมบูรณ์เมื่อความลับของคัมภีร์เริ่มเปิดเผยพ่อใหญ่บ้านเฒ่าผู้นั้นก็คงจะเป็นผู้ที่ใช้อาคมไสยดำพวกนี้กลืนกินวิญญาณของชาวบ้านเพื่อเสริมพลังอาคมของตนเองพอตกช่วงค่ำหลังจากที่ท่านก็ยังคงนั่งสมาธิเหมือนปกติเพื่อจะรอเวลาให้พ่อใหญ่บ้านเสือสมิงนั่นปรากฏตัวออกมาให้เห็นขณะที่จิตของท่านกำลังสงบนิ่งจู่ๆก็ได้ยินเสียงแว่วของผู้คนล่ำร้องคร่ำครวญดังออกมาจากกองเถ้าถ่านของวัดร้างที่อยู่ท้ายหมู่บ้านวิญญาณของชาวบ้านที่ถูกเสือสมิงสังหารยังคงติดคาอยู่ในดินแดนที่ต้องมนต์สะกดเอาไว้พระอาจารย์ท่านได้ใช้พลังอภิญญาเข้าสมาธิส่องจิตสื่อสารกับดวงวิญญาณพวกนั้นถึงได้พบว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นถูกพ่อใหญ่บ้านสะกดขังไว้ไม่ให้ไปผุดไปเกิดขณะที่ท่านกำลังสนทนากับวิญญาณของผู้ตายที่กลายเป็นเหยื่ออยู่ภายในจิตที่ดำดิ่งจู่ๆก็ได้ยินเสียงหัวเราะแหบพร่าดังขึ้นจากเงามืดของผืนป่าที่อยู่ใกล้กับกฎพระอาจารย์พระอาจารย์ท่านมาไกลเกินมากไปแล้วรีบกลับไปเสียเถิดก่อนที่ร่างสูงใหญ่จะปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเงาของเสือโคร่งที่ขนาดใหญ่มหึมา แววตาสีแดงฉานจ้องเขม็งเปล่งประกายบ่งบอกถึงพลังเวทอันแก่กล้าพ่อใหญ่บ้านเสือสมิงแผ่พลังไสยดำออกมาหมายจะทำให้พระอาจารย์คีรีเสียสมาธิและถูกหลอกหลอนแต่พระอาจารย์คีรียังคงตั้งมั่นอยู่ในพุทธคุณและได้ใช้มนต์พระปริตเป็นเกราะป้องกันแต่เสือสมิงไม่ใช่คู่ต่อสู้ธรรมดามันสามารถแทรกจิตเข้ามาปั่นป่วนให้เกิดภาพลวงตาภายในจิตของพระอาจารย์คีรีได้จนทำให้ท่านเห็นภาพของหลวงตาที่ท่านกำลังยืนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงเอื้อมมือร้องขอความช่วยเหลือจากพระอาจารย์หนุ่มช่วยด้วยช่วยหลวงตาด้วยข้าถูกขังเอาไว้ที่นี่แต่ด้วยสติอันมั่นคงพระอาจารย์หนุ่มรับรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นเพียงแค่มายาของเสือสมิงก่อนที่ท่านจะเปล่งวาจาเสียงดังลั่นออกไปอวิชชาไสยดำจงเสื่อมไปเดี๋ยวนี้แล้วพระอาจารย์หนุ่มก็เริ่มเปล่งเสียงสวดมนต์มนต์พระคาถาที่เปล่งออกมากลายเป็นแสงสีทองทำลายภาพดวงตาแถมยังทำให้ร่างเสือสมิงแหกปากร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดท่านได้ใช้อาคมขลังสะกดเสือสมิงนั่นเอาไว้บังคับให้มันกลับคืนร่างเป็นร่างของมนุษย์ดังเดิมจนร่างของเฒ่าเสือสมิงเริ่มหดตัวย่อเหลือเพียงแค่ร่างของพ่อใหญ่บ้านเฒ่าชรา ที่เดินโซเซล้มลงสะบักสะบอมแต่รอยยิ้มของมันยังคงอยู่พระอาจารย์ท่านทำร้ายข้าไม่ได้ดอกอาคมนี้สูงส่งเกินกว่าที่ท่านจะปราบข้าได้เห็นว่ามันทำท่าจะหมดฤทธิ์แต่จริงๆแล้วมันกลับพุ่งกระโจนเข้าใส่พระอาจารย์ที่ยังคงนั่งนิ่งท่องบนบทสวดมนต์อยู่ ร่างของมันได้กลับเปลี่ยนเป็นเสือสมิงตัวใหญ่โตอีกครั้งพุ่งเข้าขย่ำร่างของพระอาจารย์หนุ่มด้วยกรงเล็บและคมเขี้ยวที่แหลมคมก็ฉีกกระชากจนจีวรเครื่องนุ่งห่มของท่านกระจัดกระจายฉีกขาดล่องลอยไปตามสายลมเครื่องอัฐบริขารกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าถึงกับแหกปากร้องลั่นด้วยความสะใจที่สามารถฆ่าพระอาจารย์หนุ่มได้สำเร็จแต่เมื่อมันมองหาร่างของท่านพระอาจารย์กลับหาไม่เจอมีเพียงแค่เศษซากอัฐบริขารกับเครื่องนุ่งห่มเท่านั้นที่ฉีกขาดกระจัดกระจายให้มันเห็นจู่ๆก็เกิดเปลวไฟสีเขียวเผาไหม้เครื่องอัฐบริขารพวกนั้นจนโหมกระหน่ำเผาไหม้ร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นไปด้วยจนมันแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและเล่าร้อนกระโจนหนีออกจากกองไฟอาคมนั่นไปได้สายตาของมันก็เหลียวไปเห็นพระธุดงค์หนุ่มท่านยังคงนั่งนิ่งอยู่ในกลดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่อีกฝั่งของผืนป่านั่นก็ยิ่งทำให้ไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าโมโหร้องคำรามลั่นพุ่งกระโจนเข้าใส่ร่างของพระอาจารย์หนุ่มอีกครั้งซึ่งก่อนที่มันจะพุ่งเข้าไปถึงร่างท่านก็ได้หายวับไปต่อหน้าต่อตาของมันซึ่งนั่นเป็นภาพลวงตาที่เกิดจากอาคมขลังและพลังจิตที่สูงส่งทำให้ไอ้ลายเสือสมิงยิ่งโมโหพุ่งกระโจนร้องคำรามลั่นไปทั่วเพราะคิดว่าอาคมไสยดำของตนเองนั้นเข้มขลังมากกว่าใครที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นพรานที่มีอาคมมากเพียงไหนที่เคยเข้ามาตามล่าก็ถูกฆ่าตายไปได้อย่างง่ายดายประสาอะไรกับพระอาจารย์หนุ่มที่มีพรรษาเพียงแค่นี้เฒ่าเสือสมิงผู้นี้คงจะจำสามเณรน้อยที่มากับหลวงตาในอดีตไม่ได้ขณะที่มันกระโจนหาร่างของพระอาจารย์หนุ่มไปทั่วจนเกิดอาการเหนื่อยหอบจึงได้หยุดพักร่างของพระอาจารย์คีรีท่านถึงได้ปรากฏออกมาให้เห็นอีกครั้งและนี่ก็คือร่างจริงของท่านที่นั่งถือคัมภีร์โบราณที่เป็นอักขระขอมเอาไว้ในมือไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าเมื่อเห็นคัมภีร์อักขระขอมโบราณอยู่ในมือของพระอาจารย์หนุ่มก็เกิดอาการหวาดกลัววิตกกังวลมากขึ้นท่านไปเอาคัมภีร์นั่นมาจากไหนคืนมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแตะต้องมันมันเป็นของข้าเพียงคนเดียวเท่านั้นพระอาจารย์หนุ่มท่านไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่ใช้นิ้วชี้ไปที่กองไม้ซึ่งอยู่ด้านหน้าจุดไฟด้วยพลังสมาธิจนเกิดเป็นเปลวไฟลุกพลึบขึ้นแล้วท่านก็ได้ยื่นเอาคัมภีร์อักขระโบราณนั่นโยนใส่เข้าไปในกองไฟอาคมทันทีไอ้ลายเสือสมิงนั่นถึงกับตกใจ รีบกระโจนพุ่งเข้าไปที่กองไฟเพื่อจะคาบเอาคัมภีร์โบราณนั่นออกมาแต่เมื่อพุ่งกระโจนเข้าไปถึงเปลวไฟก็พวยพุ่งโหมกระหน่ำเผาไหม้ร่างของมันไปด้วยทำเอาไอ้ลายเสือสมิงเฒ่าต้องผงะหงายถอยหลังออกมาแต่เปลวไฟอาคมนั่นก็ยังคงเผาไหม้ร่างของมันตามออกมาด้วยมันทำได้เพียงแค่แหกปากร้องคำรามลั่นโดยความเจ็บปวดดิ้นพล่านอยู่ในกองเพลิงอาคมที่กำลังเผาไหม้ร่างของมันพร้อมกับคัมภีร์โบราณนั่นที่ก็เริ่มสลายกลายเป็นควันสีดำพวยพุ่งขึ้นไปบนอากาศเมื่อคัมภีร์อักขระโบราณนั่นถูกเผาไหม้ไปจนหมดร่างไอ้ลายเสือสมิงที่ร้องคำรามลั่นและดำเป็นตอตะโกนั่นก็เริ่มหดย่อตัวลงเหลือเพียงแค่ร่างของชายชราที่ถูกเผาไหม้จนดำไปทั้งร่างแต่ทว่ามันยังไม่ตายแม้ว่าไฟอาคมจะมอดดับไปแล้วดวงตาที่แดงฉานของมันยังจ้องมองพระอาจารย์หนุ่มด้วยสายตาที่อาฆาตแค้นแม้ว่าร่างสังขารของมันจะถูกเผาไหม้จนดำเกรียมไปทั้งร่างแขนขาบางส่วนก็ถูกเผาไหม้จนเห็นกระดูกเฒ่าใสดำผู้นี้ไม่ยอมสิ้นฤทธิ์ง่ายๆทำให้พระอาจารย์หนุ่มต้องถือบาตรที่มีน้ำมนต์อยู่ด้านในเดินเข้าไปใช้น้ำมนต์ในบาตรสาดโครมเข้าที่ร่างของตาเฒ่าใสดำนั่นจนเกิดเสียงดังฟูร่างของตาเฒ่าก็ฟุบขาดใจตายคาที่อาคมชั่วทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกล้างอาถรรพ์ดับสลายไปด้วยร่างผู้ใหญ่บ้านเฒ่าใสดำก็ดำสนิทจนเป็นเถ้าถ่านไปจริงๆพระอาจารย์ท่านได้ลองใช้บาตรเคาะดูทั้งร่างของตาเฒ่าก็แตกหักลงไปกองกับพื้นไม่ต่างอะไรกับถ่านที่เกิดจากการเผาไหม้จากไม้แล้วท่านก็เดินหันหลังเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในกฎเพื่อแผ่จิตอธิษฐานส่งไปให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายที่ถูกเฒ่าเสือสมิงอวิชชาสายดำผู้นี้กักขังเอาไว้ให้หลุดพ้นออกจากมนต์สะกดจนสิ้นและได้ทำพิธีสวดส่งวิญญาณพวกนั้นให้ไปสู่สุคติต่อไปท่านนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ที่หมู่บ้านร้างนั่นจนครบเจ็ดวันตามที่ตั้งจิตภาวนาเอาไว้ก็เก็บอัฐบริขารเดินธุดงค์ต่อไปในภายภาคหน้าอาจจะมีโอกาสได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกเพราะอายุอานามพรรษาของตนก็ยังไม่มากนักท่านหันกลับไปมองพิจารณาหมู่บ้านร้างนั่นเพียงแค่ครู่หนึ่งแล้วก็หันหลังเดินธุดงค์จากไป